เปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับเราจะมาดูเรื่องความคืบหน้าของการแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำ
ใช่ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วเราคุยในรายการนี้7วันนั้นความคืบหน้ามากน้อยแค่ไหนเพราะกรณีของปลาหมอคางดำนั้นมีการพูดกันนะครับว่านี่คือการทำลายระบบนิเวศครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเศรษฐกิจไทยดังนั้นปัญหาปลาหมอคางดำที่เกษตรกรชาวประมงหลายคนพูดว่าปลาหมอคางดำนั้นทำลายสัตว์เลี้ยงและสัตว์ตามธรรมชาติที่เป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจจุดนี้ทำให้ความเสียหายของระบบเศรษฐกิจไทยนั้นเสียหายเป็นหมื่นล้านบาทนะครับที่สะสมกันมาและทำให้ประชาชนในปัจจุบันนั้นเดือดร้อนการแก้ไขนั้นมีมาตรการที่รัฐบาลออกมา7ข้อวันนี้1สัปดาห์มาดูครับว่าความคืบหน้าเป็นไงนี่คือประเด็นเศรษฐกิจที่เราจะเปิดกันในวันนี้ครับ
กลับเข้าสู่แก้เกมเศรษฐกิจค่ะช่วงที่แล้วอาจารย์เปิดประเด็นไว้เรียบร้อยเรื่องของปลาหมอคางดำนะคะซึ่งมาตรการทางภาครัฐทุ่ม
ครับ
450 ล้านบาทเพื่อแก้ไขปัญหา 7 มาตรการและหนึ่งในนั้นคือการรณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนช่วยกันบริโภคปลาหมอคางดำให้ได้มากที่สุดนะคะและแน่นอนค่ะ ภาพรวมทั้งหมดกับการแก้ไขปัญหาทั้ง 7 มาตรการในช่วงเวลาที่ผ่านมาล่าสุดแก้ไขได้มากน้อยเพียงใดและในอนาคตจะมีมาตรการในการควบคุมป้องกันปัญหาแบบนี้อย่างไรบ้างเรามีสัมภาษณ์พิเศษจากท่านบัญชาสุขแก้วท่านอธิบดีกรมประมงเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์กับทีมงานของเรารายการแก้เกมเศรษฐกิจไปฟังเสียงท่านกันเลยค่ะ
ครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ กรมประมงได้ดำเนินการนำขึ้นจาก แหล่งน้ำธรรมชาติและก็จาก บ่อเลี้ยงที่ หลุดเข้าไปนะครับได้ รวมแล้วเฉพาะช่วงตั้งแต่วันที่1ถึง วันที่11สิงหา 2567ก็ประมาณ300ตัน ซึ่งก็ถือว่าได้นำออก จำนวนเยอะและก่อนจากนี้เองก็ได้นำออกไปแล้วประมาณ700ตันรวมแล้ว สามารถดำเนินการออกจากระบบไปแล้วประมาณ 1,000 ตันฉะนั้นในจังหวัดที่ มีสถานการณ์รุนแรงก็สามารถที่จะ เริ่มแก้ไขปัญหาได้ประกอบกับ พี่น้อง ชาวประมงเกษตรกรก็นิยมนำไปใช้ประโยชน์ ไปทำเป็นอาหารไปทำเป็น แปรรูปต่างๆอีกเยอะก็เลยทำให้สถานการณ์เริ่มเบาบางลงครับ ตอนนี้ก็ได้ยกระดับมาตรการในการควบคุมตั้งแต่ การห้ามนำเข้า การห้ามเพาะเลี้ยง การห้ามมิให้นำไปปล่อย แล้วก็ การห้ามมิให้เคลื่อนย้ายในกรณีมีความจำเป็น และยิ่งกว่านั้นก็คือกรณีนำเข้า จะต้องมีการติดตามควบคุม กำกับ นะครับโดย ผู้ปฏิบัติในระดับพื้นที่ที่มีความเข้มงวด นะครับก็จะถอดบทเรียนในครั้งนี้มาเป็น บทเรียน จะดำเนินการควบคุมกำกับ
ขอบคุณท่านอธิบดีกรมประมงอย่างมากเลยค่ะ